เพื่อให้มั่นใจว่ามิตรรักชาว Kanokproduct ทุกท่านจะได้รับสินค้าดีมีมาตรฐาน ทางกนกโปรดักส์จึงได้มีการพัฒนาบุคลากรสายการผลิตให้มีความเข้าใจเครื่องฉีดพลาสติกอย่างถ่องแท้ เพื่อคุณภาพที่ดีของสินค้าตลอดอายุการใช้งาน แทนคำขอบคุณที่ทุกท่านไว้วางใจเลือกใช้กนกโปรดักส์ เราจะพัฒนาสินค้าให้ดียิ่งขึ้น อยู่คู่มิตรรักเกษตรกรตลอดไป
ช่างปรับฉีดครับผมลงสามครับผม
แผนกซ่อมบำรุงครับ ดูแลเครื่องฉีด สนับสนุนของของของงานปรับฉีดในเรื่องอุปกรณ์เสริมเพิ่ม พอเขาเขารู้ปัญหาของเขา เขาก็จะมาแจ้งผม ผมก็จะไปตีโจทย์ช่วยกัน ว่าเออเกิดจากปัญหาอะไร
ผมเป็นวิศวกรอยู่แผนก อาร์ แอนด์ ดี ครับ ที่เกี่ยวกับงานฉีดก็จะเป็นการของผมเป็นการพวกทดลองพวกเม็ดพลาสติก แล้วก็ทดลองแม่พิมพ์ New Model พวกเนี้ยครับ
เราใช้ประสบการณ์อย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องใช้หลักการเข้าไปเสริมเข้าไปด้วย พอเราได้อบรมปุ๊บ เรามีหลักการมากขึ้น พอทางช่างปรับฉีดเนี่ย เขาจะใช้เครื่องโดยตรง ส่วนผมเนี่ย จะเข้าไปสนับสนุนเขา ใช่วิเคราะห์ปัญหาให้เขาด้วย วิเคราะห์แล้ว เครื่องจักรเราสมบูรณ์ไหม อย่างสมมติว่าเขามีปัญหาปุ๊บ เขาแจ้งทางผมมา ผมก็เข้าไปวิเคราะห์ด้วยกันว่า เกิดจากปัญหาอะไรเราจะแก้ตรงไหนให้เขา ทำงานสะดวกขึ้น แล้วงานเขาจะได้เพิ่มผลผลิตมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการอบรมเนี่ย มันจะมาจากตรงนี้
รู้การเทคนิคในการปรับฉีดการตั้ง condition แล้วก็การหาระยะการปรับฉีดครับผมลดเวลาการผลิตครับผมเพิ่มผลผลิต
ก็ได้ความรู้มากขึ้นเลยครับ อย่างที่รู้แน่ๆคือว่าในการที่เราจะทดทดสอบแม่พิมพ์หนึ่งหนึ่งแม่พิมพ์เนี่ย เราต้องอ่ามีการรู้ค่าระยะการทำงานของตัวเครื่องฉีดยังไงอย่างเงี้ยครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติพวกของเม็ดด้วยครับ ก็คือมี มีเนื้อหาอยู่ในการอบรมนี้ด้วยครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยเราทดสอบเม็ดเนี่ยเม็ดเรามีการอ่าทดอ่านำเข้ามาเนี่ยหลายหลาย vendor หลายเจ้าครับ เราก็รู้ว่าแต่ละเม็ดเนี่ยมี property หรือว่าพวกความหนาแน่นเงี้ยครับยังไงบ้างเงี้ยครับเราก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเราก็มีความรู้แค่สมมติว่ารู้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็คือเจาะเจาะลึกมากขึ้นครับ เราสามารถนำไป พัฒนาได้หลายแบบนะครับ เช่นเกี่ยวกับมีพวกระบบแม่พิมพ์ด้วยเพราะว่าเราต้องทำงานพวก new model ครับผม
คิดถึงระบบน้ำครบวงจร คิดถึงกนกโปรดักส์